แต่ว่าลูกหนี้บางคนนี่ก็ เป็นหนี้เขาสิ่งที่ตัวเองคิดลูกหนี้บางคนก็หาเงินไปจ้างทนาย นะครับบางที เงินกู้ล้านหนึ่งค่าทนายก็ประมาณล้านหนึ่งแทนที่จะเอาเงินพวกที่ไปจ้างทนายเนี่ยเอาไปชำระหนี้เจ้าหนี้ดีกว่าอันนี้ข้อแรกข้อที่สองเนี่ย การที่เรายืมเงินจากใครเราเป็นลูกหนี้เนี่ยเราต้องเอ่อเขาเรียกนึกถึงในบุญคุณของคนที่เป็นเจ้าหนี้ เราไม่ควรที่จะ ไปฟ้องร้องเขากลับอะไรต่างๆเนี้ยท้าทายเยาะเย้ยเดินสายออกทีวีอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องรวมถึงคนที่ไปให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคือตอนนี้ลูกหนี้บางคนนะผมไม่ได้หมายถึงใครนะ มีทนายเยอะมากเลย เนี่ยเดินสายไปกินข้าวกับทนายคนนั้นทนายคนนี้เยอะแยะมากมายก็เลยฝากผู้ประกอบวิชาชีพทนายเนี่ย เราควรจะให้คำแนะนำในลักษณะที่ให้ลูกหนี้หาเงินมาชำระหนี้เขา นะครับไม่ใช่ว่า เอาไปทำเป็นคอนทงคอนเทนต์อะไรกันหมดนะครับทุกวันนี้ ลูกหนี้บางคนบางท่านนะผมไม่ได้หมายถึงใครเนี่ยโอ้โหทนายเยอะมาก
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปทนายคนนี้ไปทนายคนนั้นทนอะไรต่างๆเยอะแยะมาช่วยกันสนับสนุน
ค่ะ
ในลักษณะต่อสู้คดีแล้วก็ แนะนำให้มีการฟ้องร้องเจ้าหนี้เนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ไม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 ่ถูกต้องและสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องแบบ แพ้คดีแล้วก็รับเวรรับกรรมแล้วก็แล้วก็ไม่มีที่ยืนในสังคมไปทางไหนก็จำได้แล้วอ๋อคนนี้เองนี่นะอะไรต่างๆเนี้ยอ๋อไปทางไหนก็จำได้หมดอ่ะ นะไปศาลก็อ้าวมาอีกแล้วเหรออะไรเนี่ยอ้าวเมื่อวานนี้ก็มาอะไรเงี้ยคือคือมันมันกลายเป็นที่ติฉินนินทาแล้วชีวิตเราจะไม่มีที่ยืนในสังคม
ค่ะ
นะครับก็ฝากฝากไว้แค่นี้เป็นหนี้แล้วต้องใช้หาเงินมาใช้หนี้ไม่ใช่หาเงินไปจ้างทนาย
ค่ะ
นะครับอืม
ในมุมของความเป็นทนายตอนนี้ได้ได้มีโอกาสพบปะหรือเจอหรือพูดคุยกับทางทนายประมาณบ้างหรือเปล่าครับ
คือพี่ประมาณแกก็ยืนยันว่าทางลูกหมีเนี่ย
คิดดอกเบี้ยเกิน
คิดดอกเบี้ยเกินอ่ะ
เกินอัตรา
คือคือพี่ประมาณแกมีความเชื่ออย่างนั้นแต่ก็คุยกับลูกน้องเขาที่ว่าความเนี่ย
ค่ะ
เขาตอนหลังเนี่ยพอก็รู้แล้วมันไม่ใช่สัญญาปลอมนะที่ที่ศาล
อืม
แพ่งเทพใต้เนี่ยเขาก็ยอมเจรจา
ค่ะ
ทนายน้องๆของพี่ประมาณเนี่ยเขาก็เอ้าเฮ้ยมาดูหลักฐานแล้วนี่มันไม่ใช่สัญญาปลอมนี่
ค่ะ
ไม่ได้ลงชื่อนี่ลักษณะกรอกแบบฟอร์มเปล่าเนี่ยเขาก็ยินดีเจรจานะครับแต่คราวนี้มันก็ติดขัดตรงที่ว่า คุณลูกหนี้คนนี้ แกจะมีความสามารถในการชำระหนี้หรือเปล่า
ค่ะ
มันมันทนายทนายของสำนักงานประมาณเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ความจริงเป็นเช่นนั้นเอง
ค่ะ
อืมความจริงมีสิ่งเดียวนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ต้องอยู่ที่คุณลูกหนี้ว่า จะหาเงินมาชำระหนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าจะให้ทนายจ่ายก็มันก็คงลำบากนะฮะอืม